ดอกถ้ากินแล้วก็ถ้าเฮ็ดงานต่อไปเด้อจ้ะ
ของบ่มีหู
แกง
ช่วงนี้
แกงไก่หมกตักลงมาเลย
เนียนมะเขือ
เอาไว้บางไหนนั่นน่ะเอาไว้บางไหนคือเก่าบอก
ไม่นี่
เพิ่นเจ้าดอกเอาจักตัว
เจ้าก็ทำ
ฮะ
เอาไปครับรถ
เสือเสือ
เสื้อไปใส่เสื้อ
เสือก็ลงจากรถ
ขอจักตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยอยู่ในรถบ่
นี่ไงเสือสุดหล่อ
โอ้ย
อืม
กูเห็นหดน้ำต้นไม้อยู่คือใบแต่ว่า
อืมไหวที่ไหน
ใบตัว
รดน้ำก็ใช้เวลานะไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยช่วยช่วยแล้วก็มาเลยเนี่ย
บ่ก็คือ ขี่รถผ่านคือยังเห็นหดน้ำต้นไม้อยู่ปัดคือหอดที่แล้ว
อ๋อ
แตงโมน่ะบ่ ป้า
<laughs>
ว่าเอาดูนะ
ย่าพา ไป อาป้าไปได้ไปนำบอก
ทั้งไงทั้งหนาแหละ
อืม ย่าพาไปตัดแว่นนะฮะ อ่ะ อ้าวบอทาเนาะ
ป้าไปด้วยเหรอ
อ่าป้าก็ไปด้วยแล้วลุงให้ป้าบานก็พาย่าไปตัดแว่นนั่น นี่นะ อ่ะไปตัดแว่นใหม่แล้วดีใจด้วยนะ เนี่ยค่ะ ป้าแตนก็เป็นลูกสะใภ้นะที่น่ารักนะ พาแม่ย่าไปตัดแว่นนะ อ่าคนขับก็เป็น
ลืมกระป๋องหมากอีกแล้ว
เอ่อน้องแหม่มนะคะน้องแหม่ม
บ่มีได้นี่อยู่นี่นะ
อืม อ่า วันนี้ถ้าออกศูนย์แปดมาย่ามีเฮฮะ
ปาดเอาขวดอะไรเล่า ปาดเอาขวดอะไรเล่า
กระป๋องแดงๆอีเบ
ถ้า ลืมกระป๋องอันคำหมาก
อ้าวกระป๋องข้าวหมากอย่าลืมเด้ เออ
พยเกี่ยวโอ้ยอดบ่ได้เด้อ
กระป๋องผมน่ะหมากบ่แม่นลืมหมู
จ้าจ้า ลืมอะไรลืมได้แต่อย่าลืมกระป๋องข้าวหมาก
โอ้ยกระป๋องก็ขาผาไปไว้เถอะเนาะอันยังปาดไว้ไว้
อ่า
ปาดสูงๆจังบ่
ทิมโพโลอยู่นี่เมื่อวานก็ได้วะ
คนขับ
โคโลแล้วคือบ่มี บ่แม่นอยู่พุ่นละมองอันนอนพุ่นละเจ้าค่ะ
บ่บ่ได้เอาเข้าไปจะเถอะ ทงใส่ทงยาง
แล้ว
อ่ะ
มัน
ได้เลือดอันนี้
จ้า
แนวผมน่ะหมากบ่แม่นกระป๋อง
ไปตอนไหน
เดินทางปลอดภัยนะคะย่า
แม่หมาก
ไปตัดแว่น
จ้าไป <laughs> บายบายค่ะจ้า
บ๊ายบาย
อันนี้ให้ลูกหลานได้คลิปด้วย นั่น
บายบายปานเพิ่นไปอัน
อีหยังอีกเนี่ย
แม่
เกือบหล่นเกือบ
โอ๊ย
<laughs>
ถอดเกิบขึ้นรถอีกแล้ว
โอ้ยหนอกเกือบ
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ย อืมถอดเกือบขึ้นรถ อืมอ่ะไปแล้วนะคะ
เกือบเกือบปันไปฮอดคลินิกจะเกิบกูไปไสสิว่าอีกแล้วเนาะ
เอฟซี <laughs> ดอกถ้ากินแล้วก็ถ้าเฮ็ดงานต่อไปเด้อจ้ะ
ของบ่มีหู
แกง
ช่วงนี้
แกงไก่หมกตักลงมาเลย
เนียนมะเขือ
เอาไปบางไหนนั่นน่ะเอาไปบางไหนคือเก่าบอก
ได้นี่
เพิ่นจะเอาดอกเอาจักตัว
ก็บ่ทันได้
ฮะ
เอาไปครับผม
เสือเสือ
เสื้อไปใส่เสื้อ
เสือก็ลงจากรถ
บ่จักตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยอยู่ในรถบ่
นี่ไงเสือสุดหล่อ
โอ้ย
อืม
กูเห็นหดน้ำต้นไม้อยู่คือใบแต่ว่า
อืมไหวที่ไหน
ใบตัว
รดน้ำก็ใช้เวลานะไม่ใช่ไม่ใช่โชว์โชว์โชว์แล้วก็มาเลยเนี่ย
บ่ก็คือ ขี่รถผ่านคือยังเห็นหดน้ำต้นไม้อยู่บัดคือฮอดที่แล้ว
อ๋อ
แตงโมน่ะบ่ ตา
<laughs>
ว่าเอาดูนะ
ย่าพา ไป
ยังบ่แก่
อาป้าไปได้ไปนำบอก
ทั้งไงทั้งหนาแหละ
อืม ย่าพาไปตัดแว่นนะฮะ อ่ะ อ้าวบอทาเนาะ <laughs>
ป้าไปด้วยเหรอ
อ่าป้าก็ไปด้วยแล้วลุงให้ป้าบานก็พาย่าไปตัดแว่นนั่น นี่ อ่ะไปตัดแว่นใหม่แล้วดีใจด้วยนะ เนี่ยค่ะ เอ่อป้าแตนก็เป็นลูกสะใภ้นะที่น่ารักนะ พาแม่ย่าไปตัดแว่นนะ อ่าคนขับก็เป็น
มีกระป๋องหมากอีก
เอ่อน้องแหม่มนะคะน้องแหม่ม
บ่มีได้นำหมู่นี่นะ
อืม
เอาขวด
อ่า
ปลาต้อง
วันนี้ถ้าออกศูนย์แปดมาย่ามีเฮฮะ
ขวดอะไรเล่า ปาดเอาขวดอะไรเล่า
กระป๋องแดงๆอีเบ
ถ้า ลืมกระป๋องอันคำหมาก
อ้าวกระป๋องข้าวหมากอย่าลืมเด้ เออ
เฮ้ยเกี่ยวโอ้ยอดบ่ได้เด้อ
กระป๋องผมน่ะหมากบ่แม่นลืมหมาก
จ้าจ้า ลืมอะไรลืมได้แต่อย่าลืมกระป๋องคำหมาก
โอ้ยกระป๋องขาวๆเอาไปไว้เถอะเนาะอันนี้ปาดไว้ไว้
ปาดสูงๆจัง
อ่า
ทิม
บ่
นี่คนขับ
โคโลอยู่นี่เมื่อวานก็ได้วะ
โคโลแล้วคือบ่มี
เพื่อสิแล้ว
บ่แม่นอยู่พุ่นละมองอันนอนพุ่นละเจ้าค่ะ
บ่บ่ได้เอาเข้าไปจักเทื่อ ทงใส่ถุง
เอา
อ่ะ
ยางมัน
ได้เลือกเอาเนี่ย
จ้า
แนวผมน่ะหมากบ่แม่นกระป๋อง
ไปก่อน
เดินทางปลอดภัยนะคะย่า
ใส่หมาก
ไปตัดแว่น
จ้าไป <laughs> บายบายค่ะจ้า
บ๊ายบาย
อันนี้ให้ลูกหลานได้คลิปด้วย นั่น
บายบายปานเพิ่นไปอัน
อีหยังอีกเนี่ย
แม่
เกือบหล่นเกือบ
โอ๊ย
<laughs>
ถอดเกิบขึ้นรถอีกแล้ว
โอ้ยหนอกเกือบ
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ย อืมถอดเกือบขึ้นรถ อืมอ่ะไปแล้วนะคะ
เกือบเกือบเป็นไปฮอดคลินิกจะเกิบกูไปไสสิว่าอีกแล้วเนาะ
เอฟซี <laughs>
ติดเลยเสือ
ฮะ
ในเสาติดหรือบ่ ในเสาต้องมาติดหรือบ่
ว่ามันติดแล้วนะ
มันบ่เด้งออกบ่ มันจะดันไม่แต้มเหนียวแล้วมันกล่องยากเลย ถ้าแต้มเหนียวแล้วมันมันบ่ได้เลย เด้อ
เครื่องไหวชื่อดอก เครื่องไหวซื้อกันแดด
อ๋อ